การจัดระเบียบความเป็นอยู่ การจัดระเบียบความเป็นอยู่ นอกจากบาตรและจีวร ซึ่งเป็นอัฐบริขารของพระภิกษุแล้ว ยังมีสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการอบรม จะต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อฝึกความมีวินัยในการใช้สอยปัจจัยสี่ของพระภิกษุ ให้เป็นผู้มีนิสัยมักน้อย สันโดษ โดยแบ่งเป็นสองส่วนคือ การจัดสิ่งของภายในกล่องเก็บอัฐบริขาร และที่อยู่ภายนอกกล่อง โดยที่อัฐบริขารและสิ่งของเครื่องใช้ที่จะต้องจัดเก็บไว้ภายในกล่องมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง จีวรครองหรืออาศัยหนึ่งผืน สอง สังฆติหนึ่งผืน สาม สบงครองหรืออาศัยและอังสะอย่างละหนึ่งผืน สี่ ผ้ารัดอกและผ้ารับประเคนอย่างละหนึ่งผืน ห้า ผ้าห่มหนึ่งผืน หก หนังสือสวดมนต์ฉบับธรรมทายาทหนึ่งเล่ม เจ็ด สมุดบันทึกธรรมะและคู่มือธรรมทายาทอย่างละหนึ่งเล่ม แปด ช้อนส้อม พร้อมซอง เก้า ด้ามมีดโกนและปากกา สิบ ยาประจำตัว ยารักษาโรคและยากันยุง สิ่งของที่จะต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบภายนอกกล่องคือ หนึ่ง กระบอกน้ำ สอง ผ้าพลาสติกสีขาว สาม เสื่อพับสำหรับปูนอน สี่ แผ่นฟองน้ำรองนอน ห้า บาตร ฝาบาตร และสลกบาตร รวมเป็นหนึ่งชุด เริ่มต้นด้วยการจัดของภายในกล่อง โดยมีหลักการว่า ถ้าชิ้นไหนต้องใช้ก่อนหรือใช้บ่อยๆ ให้อยู่ด้านบน และเรียงลำดับไปจากชิ้นใหญ่อยู่ล่าง เรียงลำดับไปหาชิ้นเล็กอยู่ด้านบน ทำอย่างนี้เพื่อฝึกให้มีใจละเอียด เรียงก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา พาสบายใจ ว่าแล้วเราก็พับสังฆติและจีวรก่อน โดยเบื้องต้นให้พับสังฆติและจีวรในแบบพร้อมใช้ จากนั้นก็พับเข้ากลางแบบสามส่วนดังตัวอย่าง วางสังฆติลงในกล่องด้านซ้ายก่อน ตามด้วยจีวร พับสบงเข้ากลางดังตัวอย่าง และพับสามส่วนอีกครั้ง แล้ววางลงไปเป็นชิ้นที่สาม พับอังสะโดยให้พับส่วนที่เป็นบ่าซ้ายก่อน ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างที่เห็น หลังจากนั้นพับเข้ากลาง และพับครึ่งอีกครั้ง วางอังสะลงในกล่องเป็นชิ้นที่สี่ ต่อไปเป็นผ้ารัดอกและผ้ารับประเคน เป็นอย่างที่ห้าและหกตามลำดับ โดยให้พับเข้ากลางเช่นกัน มาที่ฝั่งขวามือภายในกล่อง สิ่งแรกที่ต้องวางลงไปคือผ้าห่ม ซึ่งต้องพับเข้ากลางให้ได้ขนาดพอดีแล้ววางลงไป ตามด้วยสมุดบันทึกธรรมะและคู่มือธรรมทายาท โดยสมุดบันทึกธรรมะให้วางลงไปก่อน ตามด้วยคู่มือธรรมทายาท วางทับกันให้ชิดมุมขวา หนังสือสวดมนต์ฉบับธรรมทายาทวางลงไปเป็นชิ้นที่สี่ เพราะเราจะต้องเคารพต่อพระรัตนตรัยโดยการไม่วางสิ่งของใดๆทับรูปภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นเป็นช้อนและส้อมให้วางไว้ในซอง ตามด้วยปากกาและด้ามมีดโกน ยาประจำตัวและยากันยุง และวางลงไปเป็นชิ้นที่ห้าตามลำดับ สิ่งของที่ต้องจัดไว้ภายนอกกล่องจัดเก็บอัฐบริขาร ให้พับเสื่อและม้วนเก็บฟองน้ำปูรองนอน แล้วใช้ยางรัดทั้งสองด้านหัวท้ายดังตัวอย่าง ตามด้วยพับผ้าพลาสติกให้พับเข้ากลาง หลังจากนั้นจัดวางสิ่งของข้างกล่อง โดยให้ผ้าพลาสติกอยู่ด้านล่าง เสื่ออยู่ด้านบน ฟองน้ำปูรองนอนที่ม้วนแล้ววางไว้หลังกล่อง ชุดบาตรพร้อมขาตั้งวางไว้บนเสื่อกระบอกน้ำวางไว้ฝั่งขวามือดังตัวอย่าง เพียงเท่านี้เราก็สามารถฝึกฝนอบรมตนเองให้มีความละเอียดละออ โดยอาศัยการจัดเก็บข้าวของเครื่องอัฐบริขารและปัจจัยสี่ ฝึกจัดเก็บแบบนี้เป็นประจำทุกวันตลอดการอบรม ใจจะคุ้นเคยกับความมีระเบียบ นอกจากจะส่งผลให้การปฏิบัติธรรมมีความก้าวหน้าแล้ว ยังจะทำให้เรามีนิสัยที่ดีติดตัวไป เป็นต้นบุญต้นแบบที่งดงามแก่พุทธศาสนิกชนและชาวโลกสืบไป